เนี่ย โทรมาหาผมนะครับโทรมาหาผมว่าจะขอรายละเอียดการลอกตรงนี้เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะยึดใบประกอบวิชาชีพครูได้นั่นหมายถึงว่าต้องออกราชการออกจากราชการกรรมทันใดเขาลอกเรื่องเมื่อปีสามสิบแต่เขามาส่งประกวดเมื่อปีห้าสอง ยี่สิบกว่าปีเขานึกว่าพ้นสายตาของคนอ่านนะครับแต่ปรากฏว่าจับได้นะครับจับได้แล้วตอนนี้กำลังมีเรื่องอยู่นะครับ ก่อนจะจบนะครับ ก่อนจะจบบนเวทีนี้นะครับผมอยากจะให้ อาจารย์ชัยพรนะครับฝาก สักนิดหนึ่งอาจจะพูดรวมๆกันมาแล้วแต่ว่าฝากให้ชัดๆนิดว่า คุณสมบัตินักเขียนหรือว่าคนที่อยากเป็นนักเขียนเนี่ยต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างเชิญครับ
คุณ นักเขียนนะคะสิ่งคุณสมบัติแรกเลยแล้วเราพูดกันมาโดยตลอดก็คือคุณต้องเป็นนักอ่าน คุณต้องอ่านนะคะถ้าหากว่าไม่อ่านเนี่ยมันก็เท่ากับว่าเราปิดโลกเราจะเขียนออกมาโดยที่เราไม่อ่านของคนอื่นเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าการอ่านเนี่ยมันเป็นการรับเอาสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตไม่เฉพาะเรื่องการเขียนแต่มันเป็นการรับเอาเนื้อหาสาระ เราเวลาที่เราเปิดประตูเข้าไปในโลกของคนอื่นก็คือการอ่านหนังสือ เรารับโลกของคนอื่นเข้ามาในในตัวตนของเราเนี่ยนะคะแล้วเราจะถ่ายทอดออกไปเนี่ยก็คือการการการส่งออกการรับเข้าและการส่งออกเป็นกระบวนการของการอ่านการเขียน ใครที่อยากจะเขียนได้ดีก็ต้องรับเข้ามาด้วยจึงจะส่งออกได้ดีนะคะ ถ้าหากว่าท่านไม่รับเข้ามาเลยก็ส่งออกไม่ได้ หรือส่งออกได้แต่ก็เป็นการส่งออกที่ไม่มีคุณภาพ นะคะไม่แต่เฉพาะเรื่องของหนังสือเท่านั้นนะคะสิ่งรอบๆตัวทั้งหลายที่เราที่เมื่อกี้เราพูดกันว่าอ่านภายนอกกับอ่านภายในก็ต้องทำด้วยนะคะก็ฝากเอาไว้ก็แล้วกันว่าขอให้ทุกคนช่วยกันอ่านสิ่งที่มีอยู่รอบๆตัวช่วยกันอ่านหนังสือให้มากๆเพื่อที่จะได้ส่งออกสิ่งที่ดีงามให้กับสังคมค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ผมคิดว่าคงสมควรแก่เวลานะครับ จริงๆแล้วการพูดคุยเรื่องการเขียนเนี่ยมันยาวนะครับพูดกันสามวันก็ไม่จบนะครับพูดกันคือเรียนรู้กันไปตลอดชีวิตนะครับแต่ว่าด้วยเวลาอันจำกัดนะครับเราก็ ผ่านมาสองชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงกว่าแล้วนะครับแล้วก็ผู้สนใจก็ถามแลกเปลี่ยนกันมากพอสมควรนะครับ ในหัวข้อการอภิปรายตามรอยชีวิตค้นคิดให้เป็นเขียนให้เป็นนวนิยายเนี่ยผมหวังว่า ผู้ฟังคงได้ประโยชน์สาระประโยชน์ที่จะนำไปปฏิบัติจะลองลงมือเขียนบ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับคิดว่า บรรยากาศแบบนี้เนี่ยผมผมถือว่า ดีเกินความคาดหมายนะครับเพราะตอนก่อนขึ้นเวทีเนี่ยวิทยากรทั้งสามนี่ก็กังวลใจว่ามันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนแต่พอเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็ถือว่าดีเกินคาดนะครับ โอกาสนี้ก็ขอขอบคุณวิทยากรทั้งสามท่านนะครับและก็ที่สำคัญที่สุดก็ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ตั้งใจฟังด้วยความกระตือรือร้นและก็อยากรู้อยากเห็นอยากเป็นนักเขียนนวนิยายครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เราจะเป็นสะพานให้เธอเดินผ่านข้ามไป เป็นบันไดให้ได้ปีนไปสู่ฝัน เป็นดวงไฟที่คอยส่องให้หนทาง นั่นคือปณิธาน คือความฝัน ของสกว.